สวัสดีค่ะ พี่น้องเนาะจ้า มาพ้อกันอีกแล้วนะจ้าเนาะ กับน้อยพาเพลินชาแนล น้อยก็มาเลาะเบิ่งข้าวนาเนาะจ้าเนาะ มาเลาะเบิ่งว่าใกล้เป็นเกี่ยวแล้วไปนะจ้ะ คันเป็นเกี่ยวก็จะได้เอารถมาเกี่ยวเนาะจ้ะเนาะ นี่มาเบิ่งข้าวจ้ะ ก็สิได้จองคิวรถพี่น้อง จองคิวรถเนาะจ้ะเนาะ ข้าวพันธุ์นี่เป็นแบบนี้ ข้าวคือจับหางแท้เนาะอันนี้ <laughs> ข้าวกลาง อันนี้เป็นข้าวพม่าเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละ มีบ่อนงามบ่อนบ่งามเนาะ มื้อนั้นเฮาก็มาเกี่ยวนี่เนาะจ้ะเนาะ เกี่ยวข้าวดอข้าวอีเตี้ยเนาะจ้ะ ก็เลยพาพี่น้องมาเลาะก่อน ประมาณบ่าย 4 โมงแลงนี่แหละเนาะพี่น้อง นี่แดด กำลังแดดจ้าเด้อนี่นะ แดดจ้าตอนแลงเนาะจ้ะเนาะ ฮ้อนดี นี่แหละจ้ะ อีกสองสามมื้อก็พอดีแล้วนี่พี่น้อง ก็พอดีหน้าจาน นัดรถเกี่ยวเพิ่นไว้เนาะจ้ะ ข้าวจับหางเนาะพี่น้องนี่ บ่ ฮวงมันยาวอยู่แต่ว่ามันจับหาง คะน้าพี่น้องเบิ่งดูนี่ ป่าหญ้าเพกพี่น้อง แฮงตัดแฮงงาม อันจักสิเอาอีหยังมาฆ่ามันค่อยสิตาย แฮงตัดแฮงงาม ย่างลงมาไฮ่นาเทียน มาเกี่ยวไปนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็เกี่ยวไปแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเนาะ เอาขึ้นเล้าแล้ว ก็มาเบิ่งข้าวดอต่อ เอิ้นข้าวกลาง เว้าผิดพี่น้อง แต่ว่าข้าวเจ้ายังเขียวอยู่ นั่น ข้าวเจ้าพันยังเขียวอยู่ ข้าวอันนี้พัดเหลืองแล้ว คันนั้น คันคนเกี่ยวเนี่ย เป็นตะเกี่ยวเลยเด้เนาะพี่น้องเนาะ คนเกี่ยวเฮาคอยเกี่ยวไปนะ เป็นเนาะ วันนั้นข้าวมันตันน้ำบ่ได้พี่น้องเอ้ย คันนาฝนมันดี ตันมาอัดยามใดกะขาด อัดยามใดกะขาด หว่านปุ๋ยไปกะขาด เซาะเอาน้ำปุ๋ยลงนี่เบิด ข้าวก็เลยบ่งาม ต้นอีหยังเนาะนี่งามงามนี่ พี่น้อง พี่น้องว่าต้นอีหยังนะ งามคักเนาะ เป็นซอเป็นเดี่ยวซั่นนะ ก็เลยบ่ฮู้ว่าเพิ่นฮ้องต้นอีหยัง ป้า เหลียวคืนเมือพี่น้องพุ้นนะ ปู๊นละ <laughs> เถียงนาอยู่ป่าพุ้น เหลียวกลับคืนไปจั่งซี้ คือว่าไกลแฮงเนาะพี่น้องเนาะ ดอกหญ้า เพิ่นฮ้องต้นอีหยังฮู้นี่เนาะพี่น้อง หมากมันเป็นกระลูดลูดจั่งใด เป็นพั่วเป็นพั่วอยู่ หมากมัน บ่งามทอปีที่แล้วเด้ ข้าวพี่น้อง ปีที่แล้วงามกว่า เพราะมันได้หว่าน หว่านแห้ง ปีนี้มันหว่านตรง อันนี้นะพี่น้อง ข้างๆ ติดกันนี่แหละจ้ะ มันเป็นข้าวเจ้าเพิ่น เป็นข้าวเจ้ากัน แต่ของเฮามันเป็นข้าวกลาง มันก็จะสูงกว่าของเพิ่นอยู่ หม่องสูงหม่องต่ำนะพี่น้อง อันนี้ ตัวนี้เขาเจ้าเพิ่นมาสามเนาะ มาดำสามใส่ ป้าพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะจนสุดแดนนาเลยเด้เนี่ย ต้นอะไรสวยสวย นี่ไหม น้อยก็บ่ฮู้ดอกว่าแม่นต้นอีหยังเนาะ มีทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวปนกันเพิ่นนี่แหละ มาจากตัวนี้จะเป็นข้าวเหนียวเฮาเนาะ อันนี้ข้าวเจ้านี่ ตัวนี้เป็นข้าวเจ้า ข้าวเจ้านี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้คัก นี่ ปนข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวเจ้า <laughs> เป็นข้าวสองอย่างพี่น้อง เพราะว่ามันอัดคันแทนาบ่ได้ อันมันขาดทะลุลงมาหากันเบิด น้ำก็ได้เนาะ ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดแล้ว จักอัน กล้องตัดไปแต่มื้อหึงพี่น้อง <laughs> บ่ฮู้แหม อ่ะ บาดมาเบิ่งคักๆ อ้าว กล้องตัดไปแล้ว เอ้า นี่คันแทนา อันมีข้าวพี่น้อง อันนี้คันแทนาได้เนี่ย <laughs> เพิ่นเอาข้าวใส่ หม่องงามหม่องขี้ร้ายพี่น้อง นี่ข้าวเหนียวข้าวเจ้า ผสมประสานกันพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งข้าว ข้าวนา <laughs> แหม ไฮ่นี่คือผสมกันคักแท้ว่าแท้นี่ เห็นไหม ทั้งแจนั่น ข้าวเหนียวได้อันแดงๆ นั่นพี่น้อง เพราะว่าข้าวเจ้ามันสีขาวเนาะ เห็นเนาะ ไฮ่นี่กับไฮ่นั่นผสมกันหลาย แต่ว่าตัวนี้ก็บ่ค่อยมีหลาย จะมีไฮ่นี่ล่ะ กับไฮ่นั่นน่ะ อุ้ย สองสามไฮ่ อันนี้มันผสมเบิดเลยตอนนี้พี่น้อง สิบ่ได้พาพ่อใหญ่เพชรเพิ่นมาอั่น เกาะบ่น้อบาดแท้นะ คือผสมหลายแท้นี่ แดงตึงครึ่งเลย ยังพากันพี่น้องนะ ข้าวเจ้า อันข้าวเหนียว ข้าวเจ้า อันนี้คือเป็นทางน้ำที่มันเซาะมา นี่เห็นบ่พี่น้อง บ่มีข้าวเลยเด้เนี่ย เห็นนะ มันเป็นดินทราย เฮามาดำกะดำบ่ได้ มันเป็นทางน้ำ คันแทนามันขาดนะพี่น้อง มันอัดบ่ได้ นี่เห็นบ่เนี่ยพี่น้อง เมื่อย อัดบ่อยู่ มันก็เลยเฮ็ดให้อันข้าวอันเหนียวลงไป ข้าวเหนียวตัวนี้แหละลงไปพุ้นพี่น้อง แต่สาเหตุที่มันอัดบ่อยู่นะ เห็นบ่นะ นะ <laughs> อันนี้ข้าวเหนียวเด้นี่พี่น้อง <laughs> อันนี้ข้าวเจ้า <laughs> ข้าวเจ้า ข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ยังว่า เออ ยังดีแต่ว่าปีนี้อัน เอาข้าวเจ้าลงมา มาฝั่งทางใต้เนาะจ้ะ ถ้าคือคู่ปีหน่อยสิใส่แถวข้างบนพู้นเด้ ซั่นละโอ้ย กินบ่ได้เลยข้าวน่ะเนาะ กะสิแข็งเบิดแล้ว นี่แหละข้าวอันนี้แหละลงไป เห็นบ่เนี่ยพี่น้อง พ่อใหญ่เพชรเพิ่นนั่น ตันคันแทนาเพิ่นก็ขุดข้าวนั่นล่ะขึ้นมาเลยนี่พี่น้องนี่ คันแทนามันก็เลยมีข้าวเนาะจ้ะเนาะ มีข้าว เห็นบ่เนี่ยพี่น้อง หว่านที่ไว้เอาไว้สามมันนะพี่น้อง บาดอันนั้นมาพัดบ่ได้มาสาม เนี่ยเห็นบ่นะ <laughs> มีทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าบาดนี้ โอ้ย พุ่นน่ะ ตั้งแต่ไฮ่ตัวนี้มัน ข้าวมันหันห่างๆ พี่น้อง ว่าสิสามก็บ่ได้สาม น้ำมันลึก บ่ได้สาม บัดเทื่อนี้พัดเป็นข้าวแท้ได้เนี่ย มีแต่ฮวงใหญ่ๆ เนาะ ฮวงใหญ่ๆ อุตุอุตุนซ้ำนะ เห็นบ่ ป้าพี่น้อง มันล่ม ไปจังใดล่ะพี่น้อง เบิ่งดูนี่ ไปจังใดนี่ พ่อใหญ่เพชรเพิ่นบ่เที่ยวจักเทื่อ คันแทนาก็บ่มาตัดจักเทื่อ <laughs> นะ เฮ้ย คันแทนาก็มีแต่ข้าวเนาะจ้ะ เอ้า หันมาเบิ่งหน้าเจ้าของพี่น้อง คือก็เบิ่งได้อยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่า อัน มันแดด แดดตอนบ่ายเนาะจ้ะ มันก็เลยเหลื่อมแน่ <laughs> บ่ได้ใส่หมวก ใส่แต่อีโม่งมา ใส่ตั้งแต่อีโม่ง สาธุ หว่านน้อย ที่แรกก็ว่าหว่านห่าง มันเฮาหว่านตมเนาะพี่น้อง บัดทีนี้มันบ่ทันได้เกิด ก็ว่าข้าวบ่เกิด แล้วก็เลยเอามาลำอีก แช่ข้าวมาลำใส่เลย ผลสุดท้ายก็ถี่จัด แล้วบัดทีนี้ ฮวงน้อยๆ เด้บัดทีนี้ ฮวงกะลอดกะแลด <laughs> พี่น้องเข้าใจว่าฮวงกะลอดกะแลด บ่ฮวงน้อยๆ เนาะจ้ะเนาะ อันบาดเห็นเป็นกระโต้งกระเตง ว่ามันสิบ่ได้เกี่ยว ว่าสิบ่มีข้าว มันยังมีข้าวกว่าเนาะจ้ะเนาะ มีข้าวกว่านี่ นี่ อันนี้ก็เลยเป็นถี่ แล้วเป็นข้าวเป็นเพี้ยนี่พี่น้อง เป็นแมงวัน แมงแคงเจาะมันบ่เนาะ แม่นบ่พี่น้อง พี่น้องว่าแม่นแมงแคงเจาะบ่ นี่พี่น้อง มีข้าวเหนียวผสมเสย อันนี้สงสัยเวลาเฮาหว่านแล้วมันปิวมาเนาะจ้ะ มันปิวมา ก็เลยอันนั้น มันมีไฮ่หนึ่งพี่น้อง น้อยนี่แหละเป็นผู้มาหว่านลำอีก หว่านลำแล้วก็เลยลืมข้าว น้อยก็เลยเอาข้าวเจ้าหว่านลงผสมกันกับข้าวเหนียว นี่ไฮ่ข้างหน้านี่ แต่ว่าตอนนั้นน้ำมันก็ท่วมอยู่ มันมีน้ำ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่านี่มันเกิดบ่นี่เนาะ แต่น้อยว่าอันมันบ่เกิดขึ้นมา มันตายเลย เพราะว่าน้ำมันหลายนี่ เห็นบ่นะ มันบ่เห็นฮวงข้าวเจ้าเลยนะจ๊ะเนาะ มันบ่เห็นนะ ก็แสดงว่าข้าวเจ้านั่น มันบ่ขึ้นมา มันก็เลยมีแต่ข้าวเหนียว หว่านห่างนี่ดีอยู่เด้เนาะพี่น้อง นี่ คันมันห่างๆ จังซี่ นี่มันจะเป็นฮวงใหญ่ดี ฮวงอันนั้นดีเนาะ นี่ อันมันถี่ๆ นั่นมันเสีย นี่พี่น้อง น้อยลำใส่แถวนี่แหละ ลำลงหลายๆ ข้าวเจ้า มันบ่มี บ่มี ข้าวเจ้า อันแดงๆ นั่นอย่าว่าข้าวเจ้าเด้พี่น้อง ข้าวเหนียว มันคือไปจังซั่น ข้าวเหนียว มันคือมีข้าวเหนียวผสม อ๋อ คันแทนามันขาด <laughs> คันแทนามันขาด พ่อใหญ่เพชรเป็นเปงลงมา ก็เลยไหลมาใส่ข้าวเจ้านั่นนี่ สงสัยสิเป็นมื้อหน้าที่ได้พาพ่อใหญ่เพชรมา ออกจากนี่ไปก็สิไปอันนั้นได้นี่พี่น้อง ไปอันเผาหญ้าจะลงแตงนี่พี่น้อง ข้าวงามๆ ไปพุ้นนะพี่น้อง มาเบิ่งหน้าน้อยเนาะ น้อยสิลงคะแนลงย่างนำ ให้เบิ่งป่าข้าวนะจ๊ะเนาะ ข้าวนา งามเนาะ งาม น้อยก็ว่างามอยู่ หม่องงามหม่องขี้ร้ายนั่นแหละ แต่ว่าน้อยก็ว่ามันไคกว่าข้าวเจ้าอยู่เนาะจ้ะ เอา อันคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะจ้ะ โอ้ย พี่น้องจักสิไปหาหวนใส่หลายเด้อ <laughs> คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็เนาะจ้ะเนาะ พามาเลาะเบิ่งข้าวนาว่าเป็นเกี่ยวหรือบ่เป็น เป็นแล้วล่ะจ้ะ อีก 2-3 มื้อก็สิผู้ดี ก็ผู้ดีกันเฮากัน กับเฮานัดรถเกี่ยวเนาะจ้ะ ก็สิผู้ดีเลยเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าก็สิเกี่ยว อันนั้นก็ยังสิยังเอาโดนหลายมื้ออยู่เนาะจ้ะเนาะ เนี่ยเนาะ จั่งค่อยสิเป็นเกี่ยวข้าวเจ้าเนาะ กะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ซับสไครบ์ให้หน่อยเด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้หน่อยเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะจ้ะ เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้า สวัสดีค่ะ